สวัสดีครับ มาอัปเดตไลน์กลุ่มในไลน์กลุ่ม วี ไอ พี นะครับผมนะ อยู่กับช่อง Tomนิตเช่นเดิม แล้วก็มาแนะนำในกลุ่มว่ายังยังหมายังเข้าอยู่นะครับผมนะ บางทีบางวันก็ไม่ได้ลงเนาะยุ่งมัน วันนี้ก็เพิ่งกลับมานะ มาครับ มาอัปเดตเราได้มีการลงไว้บ่ายบ่ายโมงเนาะก็โอเคฮานอยพิเศษเข้าศูนย์สี่ครับนะ ก็บนก็ศูนย์แปดหนึ่งไม่มีเนาะเข้าแล้วศูนย์สี่เข้าแล้วก็หยุดนั่นแหละครับผมนะได้ก็ดีกว่าเสีย ส่วนฮานอยปกติออกศูนย์สามเลยครับ ตัวเน้นตัวแดงนะ สายลูดเข้าสามตัวเน้นก็โอเค ตัวแดงเข้าครับ ก็นะ อัปเดต ส่วนล่าง วี ไอ พี ก็ออกห้าหกนะ เรามีออกหกห้า วี ไอ พี เข้าครับห้าหกโอเค เมื่อวานนี้มันอาจจะเป็นลูกฟุกเข้าสามนอยเลย แต่แนะนำถ้าใครอยู่ในกลุ่มหรือว่าตัวเลขของ Tomนิตก็เข้าแล้วก็หยุดนะ แค่เป็นแค่แนวทางเนาะไม่มีใครสามารถรู้เนาะทุกอาจารย์ก็แนวทางนั่นแหละครับผมนะ แนวทางล้วนๆนะถ้าเกิดใครสนใจเข้าในไลน์กลุ่มกันดีกว่าครับ ตัวเน้นตัวแดงดูง่ายๆครับผมเอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง Tomนิตนะ กับแนวทางครับ แนวทางเลือกของหวยฮานอย เป็นเพียงแนวทางให้นะครับ ใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มก็นะ ไปเจอกันในไลน์กลุ่มครับไลน์กลุ่ม วี ไอ พี ก็ทักมาโทรมาได้นะครับ ให้ติดต่อยังไงเนาะอยากเข้าไลน์กลุ่ม ทักมาครับ วันนี้วันจันทร์ก็จะเป็นหวยลาวแล้วก็ฮานอยเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์มีการเข้าตัวเน้นตัวแดงกันอยู่เนาะสายรูดไปเจอกันในไลน์กลุ่มนะครับผม ใครที่ชอบในตัวเลขแนวทาง Tomนิตนะ ลงทุนครั้งเดียวครับเข้า แล้วก็จะลงให้ยาวครับ ถ้าใครมักในความเสี่ยงในตัวเลขของ Tomนิตก็ไปเจอกันในไลน์เนาะมาตัวกันสามตัวจัดไปห้าเจ็ดห้าเก้าแล้วก็เจ็ดเก้าครับก็เพิ่งจะมาเนาะเพิ่งจะมาลงให้จัดไปมากบอสำหรับตัวกันถ้าตัวเด่นตัวรูดตัวเน้นก็ไปเจอกันในไลน์กลุ่มสำหรับวันนี้อย่าลืมกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมถ้ามักใน Tomนิตมักกะเขาในไลน์กลุ่มกันดีกว่าเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่มารับชมมาเร็วเคเมล